สวัสดีค่ะ ได้เวลาอาหารเย็นลูกๆแล้วค่ะ ปลอดภัยครับ ส่งเสียงหน่อย ตะกี้พ่อกับแม่กินข้าวค่ะ น้องปลอดภัยหิว นี่ไงพ่อเอาให้กินเกือบหมดเลย ส่งเสียงหน่อยครับ เมื่อกี้แม่เอาหมูมาให้ชิ้นหนึ่งเขาก็กินหมด ปลอดภัยครับ ส่งเสียงหน่อยลูก ปลอดภัยครับ ส่งเสียงหน่อย เขาหายแล้วนะคะ ปลอดภัยหายแล้วครับ ครับผม นี่ไง นี่ทำไมลูก ปลอดภัยหายแล้ว มา โอโซะ เอาพ่อ พ่อข้าวเสร็จหรือยัง เอานอนเลยทีเนี้ย เอา เอา ปลอดภัยนี่ก็ได้ ปลอดภัยนอนค่ะ <laughs> เอา ปลอดภัยนอนค่ะ เอาพ่อหายไปแล้ว พ่อเข้ามา เอา
เอาเร็ว
ครับพ่อก่อนครับ ขอบคุณครับ ไปกินข้าวไป กินข้าว เขาอิ่ม เมื่อกี้เอาหมูให้เขาชิ้นหนึ่ง แล้วก็เขากินอาหารเนี่ยพ่อเขา เอาลูกมากินข้าวสิลูก กินไหม นั่นไง เขาหายแล้วนะ หายเจ็บขาแล้ว เห็นไหมน่ะ เดินดีแล้ว เดินดีแล้ว ไปเลาะมากใช่ไหม ใช่ไหม หนามทิ่มเอาค่ะ หนามเฟื่องฟ้าทิ่มเอาใช่ไหมลูก <laughs> ซ่าดีนะ ไหน โอ้ย เขาอิ่มอยู่เนี่ย เขาอิ่มอยู่ เห็นไหม เขาอยากเล่นกับแม่ เคยเล่น ไหนไปดูเจ๊ผิงกินอะไร เจ๊ผิงก็กินเหมือนกันค่ะ ผิงจ๋ากินอะไรลูก อ้าว ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ กินสิลูก กินกัน 28 ชั่วโมงเลยนะ เออ น้องอิงล่ะท้า น้องอิงไปไหน เออ โอ้ คือทำแนวนี้เนาะ คือทำแนวนี้ น้องปลอดภัยยังไม่กินข้าวเลย แม่เขายังไม่กินข้าวนั่นน่ะ ปลอดภัยครับ เอาเดินโชว์หน่อยลูก เดินโชว์หน่อย ยังไงเขาไม่เจ็บขาแล้ว <laughs> เอ้ย หายแล้วลูก เขาวนพ่อเขา ไปออซ้อนนั่งหนุนขาหนุนเท้าพ่อเขา อ้าว คุณนายวนอะไรนักหนา อ้าว ซุกอยู่นี่แหละ โอ้ย เห็นน้องอิงแล้ว ฝนตกค่ะ น้องอิงมาทำอะไรลูก อิงมาชมวิวเหรอลูก โอ้ น้องอิงมาชมวิว นี่ไง อิงมาชมวิวแม่ อย่ายุ่ง ใช่ไหมลูก อย่ายุ่ง น้องอิงมาชมวิว โอ้ เย็นเหรอลูก เย็น ใช่ไหมลูก นี่ไง ฮะ เห็นอะไร อุ้ย สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ลูกคงเห็นจิ้งจกค่ะ ไปไม่บอกแม่เลย